สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้องสวัสดีคุณสืบวันนี้ขอบพระคุณมากๆที่อุตส่าห์แวะมา
ได้ครับ
วันนี้มีนัดตรวจด้วย
ใช่ครับครบ3 เดือนพอดี เพราะจมูกผมคดครับแล้วผมอยากให้มันดูดีดูมีมิติขึ้นนะจมูกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยอยากให้มันปลายมันยาวขึ้น อ๋อทาง Facebook ครับและน้องแอดมินให้บริการดีผมก็เลยมา consult กับคุณหมอ คือมาพบหมอไงผมแล้ว consult แล้วหมอละเอียดละเอียดมากให้คำแนะนำที่ดีหลายๆอย่างก็เลยตัดสินใจทำตอนแรกผมก็กลัวอยู่นะ <laughs> ก็นิดหนึ่งครับไม่ได้มากมายแต่ก็กลัวอยู่นะนิดหนึ่งครับ
อย่างที่คลินิกเราเนี่ยก็รับทำจมูกทั้ง closed ทั้ง open เลย
นะ
ถ้า open เนี่ยก็จะมีทั้งหมอจอยแล้วก็หมอลุทยาที่ทำทั้งสองคนเลย
อ่า อ่า
ที่นี่เราก็มีทีมดมยาด้วย คือผ่าตัด open เนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานแต่คุณสืบหลับอยู่
อ๋อ ครับ
<laughs> ถึงทำไม่ได้
ใช่ใช่ใช่ครับ
แต่หมอแบบว่าก็เราก็ช่วยกันทำกันทั้งทีมวันนั้นที่ทีมก็มีหมอโจมาช่วยด้วยเป็นเพื่อนหมอเอง ไปกดติดตาม IG ของหมอโจตรงนี้ได้นะคะ
ได้ครับ
หมอโจก็ทำศัลยกรรมสวยด้วยค่ะ
ครับ
ของเคสคุณสืบพงษ์เนี่ยตอนแรกที่หมอเจอคุณเนี่ยบอกว่าคุณก็พอจะมีดั้งอยู่แล้วนะก็คือตรง
ใช่ครับ
radix ตรงนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าอาจจะมีปัญหาตรงที่ปลายมัน drop ปลายมันตกนิดนึงกับ
ใช่ใช่ครับ
เรื่องความยาวสั้นไปนิดนึงก็เลยคิดว่าถ้าทำ
ใช่
open เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ก็คือเราเข้าไปยืดโครงสร้างข้างใน
ใช่ครับ
แล้วก็ข้อดีก็คือเป็นกระดูกซี่โครงของตัวเองเราไม่แน่ใจว่าเข้าไปต้องใช้เยอะแค่ไหนแต่ว่ากระดูกซี่โครงเนี่ยก็มีเยอะอยู่แล้วคิดว่าน่าจะใช้ได้พอนะคะ เจ็บไหมคะ
อ๋อไม่ครับผมไม่เจ็บครับคุณหมอมือเบามากเลยแล้วทำจมูกที่แทบไม่เจ็บเลยแต่จะเจ็บตรงซี่โครงประมาณ2 วัน3 วันก็ปกติไม่เจ็บนิดหน่อยครับกินยาฆ่าเชื้ออย่างที่คุณหมอแนะนำไป อยากดึงหน้าครับ <laughs> ดึงขึ้นนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ก็หล่อแล้วบอกว่าดูโอเคอยู่เดี๋ยวถ้าคิดถ้ากังวลก็ค่อยกลับมาใหม่
ครับครับขอบคุณครับ ได้ครับ
อีกสัก10 ปีไหน
ครับผม หลังทำจมูกโอเพนเนี่ยคุณหมอว่าควรดูแลยังไง
ก็ช่วงแรกเราก็จะมียาให้กินกันป้องกันการอักเสบนะคะแล้วก็อาจจะให้
ครับ
cotton bud น้ำเกลือไปเช็ดล้างทำความสะอาดมียาป้ายในจมูกก็ช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องเช็ดจมูกบ่อยนิดนึงแล้วก็ระวังอย่าเป็นหวัดเพราะบางทีเป็นหวัดแล้วมันอาจจะมีติดเชื้อได้
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็งดกดทับจมูกงดใส่แว่นเวลานอนก็ระวังนิดนึงอย่าให้มีอะไรมากดสักประมาณเดือนกว่าๆนิดๆค่ะ
อ๋อเดือนหนึ่งนะครับคุณหมอ อ๋อครับ ชอบมากครับชอบมากครับ
มีคนทักไหมว่าเปลี่ยนไป
เยอะครับเยอะเยอะครับเยอะอยากจะมาทำหลายๆคนด้วยครับอยากจะทำมาหลายคนอยู่นี่เรื่องจริงนะครับ
คนไข้รู้จัก takeshi kaneshiro ไหมคะ
รู้จักครับเยอะครับเพลงหนังญี่ปุ่นใช่ไหมครับ
ใช่ตอนแรกหมอว่าคล้ายๆเลยนะตอนที่เข้ามาแบบตอนที่คนไข้เข้ามาปรึกษาครั้งแรกก็มีลุคนี้ในใจอยู่เหมือนกัน
อ๋อ โอเคครับก็ทำสวยมากครับสวย